สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ MechFood นะคะ ผู้ให้บริการทางด้านวิศวกรรมแบบครบวงจรค่ะ ทั้งออกแบบผลิตติดตั้ง บริการหลังการขายนะคะ ในอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่มค่ะ และอุตสาหกรรมอื่นๆอีกด้วยนะคะ และที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะคะ ไม่ใช่รถไฟค่ะ แต่เป็นเครื่องล้างภาชนะสินค้าขายดีอันดับหนึ่งของทางเรานะคะ การันตีด้วยยอดขายกว่า 500 เครื่องค่ะ และประสบการณ์ยาวนานกว่า 29 ปีนะคะ เรามีเครื่องล้างหลากหลายรูปแบบ เหมาะสำหรับภาชนะทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นตะกร้า ถาด หรือภาชนะรูปแบบอื่นๆ ก็สามารถทำได้ค่ะ ถ้าหากลูกค้าสนใจ สามารถติดต่อมาตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเปิดแจ้งเตือน เพื่อรับข่าวสารดีๆจากทาง MechFood นะคะ และวันนี้น้ำหนึ่งและ MechFood ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย